บ้านสวนอิตา อิยายสวัสดีเพื่อนๆจ้า มื้อนี้ข่อยกับครอบครัวกับมาขูดเผือก เผือกของเราเป็นเผือกหอมจ้าเพื่อนๆ เอาเสียมจิ้มทางข้างแล้วก็ดึงเอาค่ะเพื่อนๆค่ะ เผือกของเรา เราขายสิบกิโลขึ้นไปเราขายกิโลละสามสิบบาทเด้อ ผู้ใดสนใจผู้ใดอยู่ใกล้ๆกะทักมาได้จ้าเพื่อนๆค่ะ ที่นี่อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย อีตาเป็นคนดึงค่ะ อียายก็เป็นคนตัด เฮาก็สิเอาไปซ่อม ซ่อมอยู่สวนค่ะ ซ่อมที่บ้านสวน ที่แปลงนี้เฮาเช่าเพิ่นค่ะเพื่อนๆ เราเช่าที่เนาะ เช่าในราคาสา อ่า ห้าพันบาทบ่พ่อ ห้าพันบาท แล้วก็ค่าไถเจ็ดพัน แนวเผือกเขาซื้อมาเท่าไหร่พ่อ
หมื่นห้า
คุณนะ แนวเผือกเขาหมื่นห้าหมื่นหกค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาซื้อแนวเผือกมานำแล้วก็เป็นของเขาแน่ค่ะ นี่เผือกของเรา ถึงค่าไถให้ ถึงค่าเช่าที่ ถึงค่าเผือก ค่าปุ๋ยกับเบิดหลายอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เบิดหลายอยู่ สามีกับอียายกับอีตาเป็นคนเฮ็ดค่ะ เผือกของเราสวยมาก งามค่ะ บ่มีหญ้าเลยหม่องนี้อีตากับอียายเป็นคนมาลกค่ะ พ่อใส่ปุ๋ยเบิด เบิดจักกระสอบ
สาม
ปุ๋ยสามกระสอบ เพื่อนๆค่ะ หัวใหญ่อยู่ค่ะ หัวใหญ่หัวน้อยปนกันจ้า ลูกเผือกเขาก็ขายคือกันค่ะ ลูกเผือกก็ขายคือกัน แต่ว่าหากยังบ่ทันได้ขุดเนาะค่ะ เขาก็สิงัดเอาตั้งแต่หัวแม่ซะก่อน เอาเสียมจิ้มเอา
เอาเอาเอาเสียมมานั่นเอา
มันมันแน่นนะ
มันขายบ่ได้เลยนะ
ดินก็แน่น ดินแน่นแน่จักหน่อยค่ะเพื่อนๆ ดินแน่น เวลาลก เวลาดึงจังซี่ก็ดึงยากอยู่ค่ะ นี่หัวเพิ่นก็จะหักแบบนี้ เนี่ย หัวก็จะหักค่ะ เวลาลูกค้ามาซื้อเพิ่นก็สิติเฮาเนาะ เนี่ยเพิ่นก็จะติเฮาว่า เออ มันหัวบ่สวยบ่งาม นั่นน่ะค่ะ มันหักเนาะเพื่อนๆ มันอยู่ในดินค่ะ ดินแก่นค่ะ ดินอยากแก่นอยู่
ขุดเอา
นี่ คือจังอียายเฮ็ดนี่ค่ะ หัวใหญ่อยู่เด้อค่ะ นี่ หัวใหญ่อยู่แต่ว่าหักมันหักเนาะ มันดินแก่นค่ะ ต้องใส่เสียมนะคะ จิ้มซะก่อนแล้วจังโยกซ้ายโยกขวาแล้วจังสิขึ้นเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เผือกของเรา ปลูกหลายอยู่ค่ะเพื่อนๆ ปลูกหลายอยู่ งามอยู่ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าหญ้าที่เห็นนี่สิเป็นหญ้าตามร่องยางเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ร่องเผือกของเราก็จะไม่มีหญ้าเนาะ ร่องเผือกสวยงามมากค่ะ ขอบคุณจ้าขอบคุณที่มารับชม เพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถทักมาได้เด้อ อินบ็อกซ์เข้ามาได้จ้า ขอคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มารับชม